ผลิตภัณฑ์เอนไซม์จาก product ของเรานะครับ แตกต่างกับสินค้าเอนไซม์ทุกชนิดในท้องตลาดอย่างสิ้นเชิงกระบวนการผลิตก็แตกต่างกันละนะครับ ของเราใช้ lactic acid bacteria กับยีสต์ในกระบวนการหมักนะครับ ที่เขาจะผลิตเอนไซม์ protease เอนไซม์ย่อยโปรตีนเอนไซม์ย่อยไขมันเอนไซม์ย่อยแป้งนะครับในระดับที่สูง และมีmetabolic enzyme อยู่ในนั้นด้วย แต่ที่ทั่วไปในท้องตลาดนะครับที่ผมเห็นเนี่ยนะครับอย่างเช่นมาจากไต้หวันจากเช่นอะไรเนี่ยเขาจะหมักเป็นถังเหมือนเอตัวน้ำหมักของหรือไอ้น้ำหมักแบบน้ำ อี เอ็ม นั่นน่ะคุณไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยนะครับคุณเอาแค่กากน้ำตาลมาใส่เอาเศษผักเศษหญ้ามาเอาสมุนไพรที่คุณคิดว่ามาเอาเชื้อในธรรมชาติไปหมักหมักหมักสิบปียี่สิบปีคุณไม่เคยตรวจคุณไม่มีการตรวจสอบเลยว่าในการหมักของคุณเนี่ยนะครับมีเชื้ออะไรที่คุณได้คุณได้อะไรส่วนใหญ่ถ้าเอามาขายเป็นน้ำเป็นน้ำน้ำเลยเนี่ยอย่างของหมอ เอยจะเป็น อี เอ็ม เอยเนี่ยนะครับก็เอาน้ำมาก็ไม่ได้เป็นทั้งแห้งก็ขายขายไปคุณยังไม่รู้เลยนั้นคุณมีเชื้ออะไรเอนไซม์คุณมีป่ะผมการันตีว่า ถ้าผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอนไซม์ที่อยู่ในน้ำไม่ว่าจะเป็นของ ของ อี เอ็ม ไม่ว่าจะของใครก็ช่างภูคาวเป็นน้ำเป็นเนื้อมาเคลมว่าเอนไซม์คุณบอกเข้าไปได้เลยโกหกโกหก ไม่มีผลิตภัณฑ์เอนไซม์ที่สามารถเก็บได้ในรูปน้ำเพราะเอนไซม์มันเป็นอนุภาคของโปรตีนขนาดเล็กที่มีความ active ที่มีประสิทธิภาพมันมันจะย่อยย่อยโครงสร้าง กับปั้นโครงสร้างให้มันใหญ่มันจะย่อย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 แล้วคุณถ้ามันมีเอนไซม์อยู่ในน้ำมันน่ะมันก็ย่อยย่อยคุณทิ้งไว้มันก็ถูกย่อยจนจนสลายตัวไปเป็นเป็นเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแต่ที่เขาขายอยู่เนี่ยผมกล้าการันตีว่าไม่มีเอนไซม์ถ้าตรวจเจอเอนไซม์ผมกล้าจ่ายเป็นสิบเท่าของของราคาเขาเลยนะครับเพราะว่าค่าตรวจแต่ผมบอกได้เลยว่าในน้ำหมักที่เขาขายอยู่เนี่ยสารที่เกิดจากกระบวนการหมักจะได้เป็นสเตียรอยด์ ที่เห็นคนไปกินว่าวันแรกรู้สึกร่างกายสดชื่นแข็งแรงก็คุณกินสเตียรอยด์เข้าไปอ่ะ เอาแน่นอนครับสเตียรอยด์กินเข้าไปช่วงใหม่ๆก็คือการ boost ให้ให้ร่างกายทำงานแต่พอคุณกินสเตียรอยด์ไปติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนี่ยร่างกายคุณจะเสื่อมคุณจะปวดข้อปวดกระดูกทดสอบได้นะครับก็นี่คือพวกที่เป็นเบาหวานมานานๆเป็นเริ่มเป็นมะเร็งเริ่มเป็นต่างๆเขาจะใช้ยาเพนิซิลลินคุณก็สเตียรอยด์ลดการปวดลดการเมื่อยแต่คุณกินติดต่อกันตับพังไตพังถึงบอกว่านะครับคุณต้องให้ความรู้กับทุกคนไปเลยนะครับเอนไซม์ ไม่สามารถ เก็บในรูปน้ำได้ที่เป็นอาหารเสริมไม่มีชนิดใดที่เป็นน้ำแล้วมีเอนไซม์ถ้าใครเคลมคุณไปฟ้องสคบโจมตีเขาได้เลยว่าเอนไซม์ มันเป็นของมีชีวิตมันมีความ active ของมันถ้าเป็นอยู่ในน้ำมันก็ทำงานมันเรื่อยๆมันก็หมดนะครับแต่กระบวนการของเราใช้ vacuum freeze dry นะครับใช้อุณหภูมิต่ำเพื่อทำให้ของมันแห้งก็ทำเหมือนกระบวนการคล้ายๆทางวัคซีน นะครับเลยทำให้เชื้อก็ยังอยู่เอนไซม์ก็ยังอยู่ทุกชนิด metabolite ต่างๆไม่ว่า toxin killer นะครับไม่ว่าจะวิตามิน B ที่ได้จากกระบวนการธรรมชาติแต่ที่เราต่างกับทุกบริษัทอื่นๆในไม่ว่าแต่ international ในโลกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นของเคมินทักเคด้านูโวไซของในผลิตภัณฑ์ของเรายังประกอบด้วยเรียก super catalase enzyme ตัว super catalase enzyme นี่สำคัญอย่างยิ่งสำคัญมากๆเพราะอะไรครับตัวนี้เป็นเอนไซม์ที่ผลิตมาจากตัว lactic acid ที่ที่ปล่อยออกมานะครับมันจะทำให้เอนไซม์ทั้งหมดเนี่ยนะปกติแล้วเนี่ยคุณไปซื้อที่ไหนมาก็ได้เอนไซม์คุณลองไปซื้อมาก็ได้ครับเอนไซม์ย่อยไขมันนะครับซื้อโนโวไซม์มานะครับหนึ่งหน่วยของเขาหนึ่งกรัมอ่ะที่ว่าหนึ่งในหนึ่งกรัมมีหนึ่งหน่วยแล้วกันนะครับเอามาย่อยไขมันมันจะย่อยได้ ห้าพัน ชิ้นต่อวินาทีแต่เมื่อไรเอา lipase enzyme เติม mix ด้วย product ของเราที่มี super catalase enzyme มันจะกลายเป็นสิบล้านชิ้นต่อวินาทีมันจะเร็วขึ้นอีก สองพัน เท่า ถ้าโปรตีนเอนไซม์ย่อยโปรตีนปกติมันจะย่อยได้ประมาณ สามหมื่น ชิ้นโปรตีนต่อวินาทีเมื่อไรมี super catalase ของเรารวมเข้าไปเป็นพันล้านชิ้นต่อวินาทีแล้วเอนไซม์โปรตีนมันสำคัญกับร่างกายอย่างที่ผมพูดคุณทานเพราะอะไรครับอย่างที่ผมบอกร่างกายของคนเรามีร้อยล้านล้านเซลล์สิบกำลังสิบสี่นะครับถ้าคุณเอาเอนไซม์โปรตีนซื้อมาก็ได้เอนไซม์มะละกอเอนไซม์สับปะรดถ้ากินแค่หนึ่งกรัม สามหมื่น ชิ้นนะต่อวินาทีนะเอา สามหมื่น ชิ้น คูณด้วยหกสิบวินาที คูณด้วยหกสิบนาที คูณด้วยยี่สิบสี่ชั่วโมงเพิ่งได้ประมาณ ไม่เกินหกสิบล้านแล้วร่างกายเรามี ร้อยล้านล้านคุณต้อง ใช้เวลาอีกกี่ปีเอนโปรตีนเอนไซม์ที่คุณกินเข้าไปเนี่ยมันจะไป cover ไปช่วยคุณทั้งร่างกายแต่ของเรา หนึ่งพัน ล้าน ชิ้นต่อวินาทีนะครับไม่ต้องถึงครบหนึ่งวันด้วยซ้ำกับที่คุณต้องรอไม่รู้กี่ปีแสงนี่คือเหตุผลว่าประสิทธิภาพของเราต่างกับทุกเอนไซม์ในท้องตลาดอย่างสิ้นเชิงผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยแต่ขายไป หลายสิบประเทศในโลกนี้ถ้าของเราไม่ดีเราขายเข้าจีนขายเข้าญี่ปุ่นขายเข้าเกาหลีขายเข้าอเมริกาไปอังกฤษไปเยอรมันไปพวกนี้ไม่ได้หรอก ถูกไหมครับ